เราค่ะลูกค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างได้เจอน้องๆด้วย
ครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้คนมาเยอะมาก
ใช่หรือเปล่า
แล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นครอบครัวของพวกเรา
ครับ ก็อยากอยากเห็นหน้าตาของคนที่สมัครแล้ว อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะมีเสน่ห์อะไรที่แบบว่า อยากให้พี่ๆจะได้เรียนรู้จากน้องบ้าง
พี่เรียนรู้เรื่อง
อะไรอย่างอย่างรุ่นเราเอาอะไรมาขายตอนที่เราเข้าเข้าวงการใหม่
เออ
จวบ
เออตัวเราขายตอนตอนรุ่นเราอ่ะตอนรุ่นเราอ่ะ
ไหนลองขายสิลองขายตัวอย่างให้น้องๆดู
เออเราขายดู
อาจจะเป็นความตลกที่หาไม่ค่อยได้ในในตึกนี้ครับ
เอ อ
ครับ
แต่แต่ แต่แต่พี่มาร์คนี่คือความเซ็กซี่เลยนะ
ฮะ
เออ
เคยเห็นเหรอครับ เคยเห็นไหมครับเคยเห็นไหมครับ
เขาบอกทีอยู่เซ็กซี่พี่ไม่เคยเห็นเลยอยากเห็นเนี่ยวันเนี้ย
ผมก็ไม่เคยเห็นผมก็ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นในแฟนคอน เออ
มีขายเว้ยมีขายเว้ย
เอ
แอบขายแอบขาย
อ
ครับ
แล้วฟิล์มมาลูกแล้วฟิล์มมาลูกตอนที่เราเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยเออเราเอาอะไรมาโชว์เราเอาอะไรมา present
ของฟิล์ม ตอนนั้นน่าจะใช้ความเป็นตัวของตัวเอง
อ่า
ใช้ความสดใสเข้าสู้อย่างเดียว
ไม่เซ็กซี่
ไม่เซ็กซี่
เออ
โก๊ะออกแนวโก๊ะ
อ่ะน้ำตาลเหรอคะ
ค่ะ หนูไม่ได้ประกวดอะไรกับเขาเลย
ได้ ขอเคล็ดลับหน่อยน้ำตาลต้องขอเคล็ดลับเพราะเราทำหน้าที่พิธีกรมาก่อนเราต้องรู้ว่าเออต้องมี
เออ
ต้องมาตรงตรงไหนถึงจะเข้ารอบได้
ก็คือเดินเข้าไปหาพี่ถาเลย
เออ
อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่ได้เหรอ
อันนี้คือเรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
จริงใช่ป่ะ
เรื่องจริง
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ป่ะ
เออ
เดินเข้าไปเลยแบบพี่ถาสวัสดี
เหมือนเคยได้ยินมาเหมือนกัน
เออ
ค่ะ แล้วบอกว่าโอเค ถ้าน้องโอเคก็เซ็นเลย ไม่แต่นี่คือการประกวด อันนี้คือการ
อ่
อ่าคนละ
ประกวดแต่ส
า
แบบกัน
มัยนั้นมันยังไม่ค่อยมี
อ่า
เออ
รุ่นแบบรุ่นพี่อ่ะรุ่น
อ่า
เออ
พี่อะนะ ยังไม่มีการประกวด
เออ
อ๋อค่ะพี่
แต่ว่ารุ่นน้องๆเนี่ยเริ่มมีการประกวด
ดีอันนี้
ก็อยากจะให้น้องๆพกความมั่นใจแหละ
อ่า
ครับ
ความเป็นตัวเองที่เป็นแบบความ
อืม
original ของเรา
อืม
อะไรที่แบบไม่ได้รู้สึกว่าฝืนหรือพยายามอะไรเงี้ยเราอาจจะมีคนอื่นเป็นไอดอลอาจจะหยิบยกความมั่นใจของอื่นมาใส่ได้
ครับ
อยากให้กำลังใจน้องๆหน่อยหลายๆคนแบบอุ้ยดูชื่นชมผลงานเรา
เออมันยังไม่ค่อยไม่กล้าไม่กล้าความไม่กล้ากล้ากล้ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆว่าเด็กรุ่นใหม่เก่งอยู่แล้ว เขาแบบว่าความสามารถเยอะ
ใช่
แล้วก็แบบว่าเรียกได้ว่าเด็กรุ่นนี้เป็นเด็กมีของ เขามีของที่จะโชว์เยอะ ก็อยากจะแบบว่า อย่าเก็บไว้ดูคนเดียว
ใช่
มาแบ่งให้กับทุกคนได้ดูด้วยครับ
พี่มักเชิญชวนหน่อยสมัครทางไหนยังไงรู้ไหม
เอ่อรู้ครับ สมัครได้ สาม ช่องทางนะครับ ก็มี ดับเบิลยู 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 ดอท GMMTV POCKY IDOL ดอท คอม นะครับแล้วก็
ครับ
hashtag GMMTV POCKY IDOL นะครับแล้วก็ผ่านทาง
ถูกต้อง
คิว อาร์ Code ในช่องทางต่างๆ อย่างที่เมื่อกี้ขึ้นที่จอตอนนี้ไม่มีแล้วไม่เป็นไรครับ
ครับผม ก็จริงอ๋อโอเค
น้ำตาลกับฟิล์มค่ะ
จริงๆแล้วมันสมัคร
เหลือเหลือเวลาไม่กี่วันแล้ว
ใช่ก็ว่า
รอซ้ำของเรา
อืม
อ๋อหมายถึงว่าเรื่องบอสซอมเหรอหนูก็เลยจะ
เออ
อาจจะเข้าไปเร็วหน่อย
ขายของให้น้องก่อน
เออ
ขายของให้น้องก่อนไหม
ขายของเลย
ใคร
เอาเลย
เพราะใครที่
ของให้น้องก่อนมา
ครับเอาเลยครับ
มีอายุเอ่อสิบห้าถึงยี่สิบสี่
สิบห้า ถูก
เออ
ปีใครที่อายุไม่เกินนะคะ
ต้องครับ
ก้าวเท้าเข้ามาเลย ใช่มีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
บุคลิกภาพดีเป็นตัวของตัวเองมีเสน่ห์
ใช่
เปิดรับสมัครถึงแค่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
ต้องถูกต้อง
จำเป็น
เท่านั้น คือไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจรีบตัดสินใจนะครับ
ลองดูค่ะไม่เสียหาย
ครับผม ครับ
แล้วก็ขายของเลยได้ไหมคะ
เอาได้
อ่
ได้สิ
สิได้
ครับ
า
บัตรบอสซัมนะคะ
เอ
อ่าบอส
ตอนนี้บัตร
อ
ซัมบอส
หมดแล้วสองวัน
หุย
อ่า
อันนี้จะมาดูไหมพวกสื่อเลย
อ่า
เออ
เดี๋ยวจะไปดูเพื่อนแน่นอนครับ
เออ
เออ
ค่ะก็ บัตรหมดแล้วแต่ว่าเรามี
ครับ
บัตรมา
live streaming นะคะ
ถูกต้อง
บอกเลยว่าต่อให้มาที่หน้างานก็สนุกอยู่แล้ว แต่ว่าทางบ้านก็จะรับชมความสนุกได้อย่างครบถ้วนเหมือนกัน
อ่า อ่า
ครับ
เห็นการซ้อมก็ขมักเขม้นจ้ะ
โอ้โหแฟด
เออแฟดอีกแล้วเหรอ
เออยังไง
มันแฟดแค่ไหนฉันไม่เชื่อหรอก
น้องฟรีมากินข้าวเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอะตอนเนี้ยเต้นวันละสิบ
เอ้ย
ทำไม
ชั่วโมงขั้นต่ำอะ
จริงปะ
เออ
เมื่อวานสี่ชั่วโมงกลับบ้านหลับก่อน
เอ
เ
หลับน็อกเลย
อ
ไม่ร้องเลยไม่ร้องเลยเหรอ
ออ ไม่ร้องเลยเต้นอย่างเดียวเลย
เต้นอย่างเดียวเลยเหรอ
ช่วงนี้ซ้อมเต้นก่อนไง
อ๋อโอเคโอเค
จำท่าก่อนจำท่าก่อน
เข้าใจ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 
เออเป็นไงบ้างแบบการซ้อมกับเพื่อนๆเองมันจอยไหมฮะ
joy มาก joy มากบอกเลยว่า งานใหญ่ งานใหญ่นะคะ
เออ
ลูกสาวพี่ถาครั้งนี้แบบจัดมาแบบ แฟดอะบอกเลยว่าแฟดคือสนุกคือบอกเลยว่าเพลงที่เลือกมา
เออ เออ
คิดมาแล้ว
อ่า
คิดมาแล้วบอกเลยว่าทุกคนสนุกแน่นอนเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะลุกขึ้นมาเต้นม่วนจอยกับเรา
เออ
แอบแอบแบบว่า
เออ
spoil ให้พวกเราเล็กๆหน่อยอันนี้ทำทำหน้าที่ <laughs> อยากรู้อยากรู้แอบ spoil เล็กๆหน่อยได้ไหมว่า
เอาได้ค่ะคุณทำเลยทำเลย เออ
ว่าความสนุกเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นพริกเนี่ยกี่เม็ด พัน
หมื่นเมตรอะ
หมื่นเม็ดเลยเหรอพริกมันจะลิ้นชาวนะน้ำตาล
หมื่นเมตรใช่ นับไม่ถ้วน
จำได้จำได้
เออโอเค
เพลงเพลงของตรีเพิ่งเพิ่ง
อ๋อใช่
อ๋อ
ปล่อยมาเลยวันนี้
วันนี้เขาเพิ่งปล่อยเพลงธีมนะคะฤดูของเรา
เออ เออ
ไปฟังด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟังเลยหลังจากสัมภาษณ์เสร็จ
เพลงมันพิเศษยังไงคะ
เพลงเป็นไงฮะ
พิเศษยังไงเหรอคะ
รวมสาวๆทั้งตึก
ก็คือรวมใช่ รวมไว้เลยรวมไว้เลยแบบ
เออ
ก็จะมีหลากหลายรสชาติในเพลงนี้นะคะ
อ่า
ครับ
แล้วก็ในเนื้อเพลงเนี่ยก็จะมีความเป็นซีรีส์ของพวกเราเนี่ยเข้าไป
ใช่
สอดแทรกเข้าอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
จะได้เห็นหมวดเซ็กซี่น่ารักหวานมีครบหมดเลยใช่ไหมคะสำหรับพวกเรา
หมายถึงใครคะ
หมายถึงน้ำตาล
อุ้ย
หนูเหรอ หนูเซ็กซี่เหรอ
อ่าอ่าอ่า
เออ ดูดูดูสู้เราได้
หนูเซ็กซี่ไหมคะพี่จุ๋ม
โอ้เพื่อนเบาๆหน่อย
เออ
<laughs> อยากให้เพื่อนเบาๆหน่อย
เออเออ
ก็จะได้เห็นหลากหลายรูปแบบในสิ่ง
แต่
เออ
ที่เราทั้งสองคนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่เคยทำนะคะก็จะได้เห็นใน
อ่า
Blood Blossom
ทางบ้านทางบ้านถามขึ้นมาค่ะจะมี
จะเป็น
moment ฟินๆไหมคะ
แน่นอน
เอ้
แน่นอน
เออ
ยอุ้ยมั่นใจมากเลยเหรอ
มากกว่าเพน น้ำ
อยากเห็นอะไรล่ะ
น้ำตาลบอกเลยมากกว่าเพน
กลัวจะเห็นน้ำตานะสิ
ตัวอย่าง
เออ
เออเดี๋ยว
พี่ทำดีๆออกสิ
เออ
อ่า
มันเป็นท่าเต้นอันเนี้ย
อ่าอ่า
เออเออ
เลย <laughs> เลยเหรอ
ไม่ร้องเนาะคอนเสิร์ตนี้ไม่ร้องเนาะ
ไม่หรอก
เออ
เต้นอย่างเดียว
ไม่เหลือมากกว่า
ไม่เหลือดนตรีขึ้นคือร้องแน่นอน
ไม่เหลือมากกว่า
ร้องผมพักไปแล้วพี่
เออ
เพลงนี่บอกเลยว่าดีทุกเพลง
อ่
อ่า
อืม
า
จะพาลูกไปด้วยไหม จะพาลูกไปด้วยไหม
ลูน่าเหรอคะ
เอออย่าดูหน้าน่ะ
ชอบเหยียบเท้าคนอื่นนะเคยโดนเหยียบเท้ายังคะระวังนะคะ
ดูน่าจะเป็นสีขาวอยู่เนาะ
เออ
เริ่มขาวเริ่มตัวหอมขึ้นมาแล้ว
เอ๊ะ
อ่าอ่า
เริ่มตัวหอมขึ้นมาแล้วค่ะ
อ่าอ่าฝากฝากทิ้งท้ายคอนเสิร์ตอีกนิดนึงค่ะเตรียมพร้อมไปสนุกกับคอนเสิร์ตของเรา
ค่ะก็เตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมเสียงกรี๊ดเตรียมเสียงหัวเราะเตรียมเสียงมาร้องเพลงกันด้วย
วันไหนครับ
เตรียมตัวมาให้ดีค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ มิถุนายนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะพวกเราก็ซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเต็มที่เทคิวให้กับ Blood Blossom
อ่าน้ำตาลฟิล์มค่ะเราขึ้นหลายรอบแล้วเรามีอะไรจะบอก
ครับ
คู่นี้
คู่
อ๋อ
บ้างคู่
นี้ไหมคะว่า
รุ่นพี่
นี้บ้าง
เดี๋ยวเขาก็กำลังจะมีแบบ
เหรอ
เขาเขากำลังจะมีเออ
เออมาแล้วมาแล้วเออ
ขอขอขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
เออ
อย่างน้องอะนะ
เออ
ครับอย่างน้องทำไมครับ
น้องหล่อไง
เอ้ยก็
เออ
น้องเซ็กซี่ไง
อันนี้
อ่
เออ
น้องก็ใช้ความ
า
charisma ตรงนี้แหละ กลบความผิดพลาดของเราเวลาที่เราเล่นไม่ถูกเราก็ยิ้มไปก่อน
<laughs>
เออ
ใช่ก็คือถ้าเราสนุกคนดูก็สนุก
เออ
ครับ
อยากเห็นอะไรในคู่นี้ไหม
อยากเห็นความเซ็กซี่
พิเศษ อ่
อ่า
ไม่เคยเห็น
า
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ใช่ไม่เคยเห็นก็เลยอยาก
เดี๋ยวมันโซะนะแล้วเดี๋ยวมันเออโซะนะ
รู้เลย อยากเห็นจูเนียร์เซ็กซี่อ่ะ
อ่า
เซ็กซี่ไหมอ่ะ
เซ็กเศร้าได้ไหม
เออ อ่ะมาคู่นี้บ้างอ่ะ
อ่ะเรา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 เตรียมไปถึงไหนละ
ตอนนี้ก็เอ่อคุยกันเยอะครับคุยกันเรื่องแบบว่าเราจะให้โชว์เราออกมาในทิศทางไหนจริงๆแล้วยังไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเก็บเก็บไว้พูดใน
เอา
พรุ่งนี้
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวพูดพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการ press tour กัน
อ่าใช่ ครับใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวจะมาบอกแน่นอนว่าไอ้ทีมงานต่างๆนานาวันขายบัตรยังไงเราเตรียมอะไรมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรไว้บ้างเดี๋ยวรอติดตาม
ใช่ครับ
press tour ของเราพรุ่งนี้ได้
ที่ที่คุยนี่คุณข้างๆเขาตกลงได้ไหม
อะไรนะครับ
ตกลงเพราะก่อนหน้าที่เราจะมางาน GMMTV POCKY IDOL เนี่ยเรา
เออ
เราไปประชุมกันมา
ใช่เราเพิ่งประชุมกันมาในวันนี้ครับ
อ่ามีอะไรที่เขาเสนอมาแล้วรู้สึกแบบอ่ะได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่นะผมรู้สึกว่าที่พี่จูเสนอมาดีทุกอันดีทุกอันชอบทุกอันชอบทุกอัน เพราะว่ายังไม่มีอะไรแปลกๆ ดีทุกอันนะดีทุกอัน
เออเราเราเราพร้อมเสิร์ฟไปกับเขา
อะไรนะครับพร้อมครับพร้อมเสมอพร้อมเสมอถ้าพี่จูพร้อมผมก็พร้อม
เราพร้อมเสิร์ฟไปกับเขา อ่า
ครับ
มีอะไรมีอะไรกังวลไหมคะเออมีไหมมีไหม
เออพี่มามีอะไรกังวลบ้างไหม
มีอะไรกังวลไหมจริงๆยังไม่มีนะครับตอนนี้ก็จะมีตอนนี้มีเวลาอยู่เยอะก็จะฝึกซ้อมให้เต็มที่ทั้งสองคนครับ
ทั้งร้องทั้งเต้นเอาเอาอยู่แน่นอน
น่าจะอยู่
คือว่าคราวนี้แหละจะได้เห็นเลยว่าจูเนียร์กับมาร์คทำอะไรได้บ้าง
เออ
อ๋อ
อยากดูไหมล่ะโจโจโหนี้ดีไหมดีนะโอเคดีมาก
อ่ะ อาทิเช่น
ครับอย่างเช่น <laughs> มาร์คเล่นตลกเคยเห็นหรือยังเออ
เอ อ
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่เอา
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่อันนี้
ไหวเลยอ่ะ
ไม่เอาเลย
ไม่เคย
ไม่เอาเลย
ได้ได้ถ้าอยากดูก็เล่นได้ได้เล่นได้
โอเค มาร์คเล่นเล่นตลกอาจจะได้ดู มาร์คเซ็กซี่ก็อาจจะได้ดูมาร์คน่ารักก็อาจจะได้ดู
ให้ดูกันแน่นอน
แล้วแล้วจะได้ดูพี่จูแบบไหนบ้างครับ
ครับ ทุกแบบครับอยากดูแบบไหน
ฮะ
อยากแล้วเพลงอะคะมีเพลงแบบเขาปะ
อะไรนะครับอ๋อเพลงคู่เพลง
มีเพลงคู่กับคู่เรา
เออมีเพลงมีเพลงคู่ไห
คู่
เพลงเพลงคู่เนี่ยเราร้องกันอยู่แล้วครับหมายถึงว่าเพลงคู่แบบว่าเพลงเพลงไหน
ม
เพลงเพลงพิเศษมีปะ
เพลงพิเศษเหรอ จะว่าต้องรอต้องรอติดตามเพราะว่ายังไม่มั่นใจไม่มั่นใจถ้าสมมติว่ามีเดี๋ยวจะรีบมาบอกครับ
อ่าดูดูฝั่งนู้นเขาดูแบบ ไม่เชื่อ
เออ
ไม่เชื่อหรอก
ก็ทำงานมานานแล้ว
เออ เอออ่ะ
ก็รู้นี่
พยายามเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเขาเรียกโอกาสในครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะแบบให้ได้พิสูจน์ให้พี่ถาเห็น
ขอบคุณครับ
ว่าจูมาเนี่ยก็หนึ่งในตองอูค่ะ
เอ
โอ้ยเหรอ
อมี trick มี trick
จริง
พี่ถาเขาอาจจะเชื่ออยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งในตองอูมานานแล้ว
อะไรบอกเขาวะ
นี่ยังสมัครเลย GMMTV POCKY IDOL มั่นมากก็นี่แหละความมั่นใจ
แต่อายุ
เลือกเลยเหรอ
อายุเกินแต่อายุอายุหน้าไม่เกินที่สมัครได้ปะ
เออ
ได้ได้
โอเคเหนื่อยละ
มีมีบอก trick เขาไหมเพราะว่าเราบัตรโซเอาอ่ะ เรามี trick อะไรบอกพวกเขาไหมคะ เออ
โซเอาสองรอบ อันนี้ไม่ออกแนวบอกเลยนี่ออกแนวขิงนิดหน่อยนะ
ไม่ยังไงก็โซเอาอยู่แล้วเสน่ห์ของจูแล้วก็มาบอกเลยว่าคนกดซื้อ
เออ
จะมาดูไหมบอกสื่อเข้าไป
เออ
ถ้าไม่ติดงานไปแน่นอน
เออ
แปลว่าไม่มาดู
อ้าวถ้าติดงานต้องบอกว่าพี่ขอ cancel นะจะไปดูมาร์คจู
ใช่จูมาร์ค
จูมาร์คขอโทษค่ะ จะไปดูจูมาร์คได้ไหม
ได้
ก็ต้อง cancel งานเลย
เขาจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายเพิ่ม
เนี่ยมาอีกแล้ว
เออ
ไม่แต่บอกเลยเขาโซเอาอยู่แล้วเขากำลังมาช่วงนี้
เออ
มาไหน
มาหน่อยมานี่แหละมา
เออมาหน่อยนะมา
อ่ะสองหนุ่มอ่ะอ้อนแม่แม่มามีหน่อย
มา
เออ
ครับก็อย่าลืมนะครับมาดูจูเนียร์มาร์คชายไลฟ์แฟนคอนด้วยนะครับกดบัตรวันที่ ยี่สิบสองนี้แล้วครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับฝากด้วยครับ
สองมิถุนา ครับผมก็สำหรับแฟนๆที่ติดตามอยู่นะครับก็รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับพวกเราสองคนจะตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็มาเจอกันนะครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ